You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
สวัสดีครับผม ขณะนี้เพื่อนๆกำลังอยู่ในรายการคุยกันวันละตัวนะครับผม กับผม AKA เมามาโมเซตัสกินมาม่าบุรุษที่มีไฟแรงกล้าปรารถนาที่จะไขว่คว้าอิสรภาพทางการเงินนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ในช่วงอัปเดตหุ้นติดตามนะครับผม ก็มาอยู่กับ BROOK แล้วก็ TTB อีกครั้งหนึ่งนะครับผม2อาทิตย์ติดแล้วนะครับที่เราทำคลิปคู่เนาะ ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันไปนะครับผม เพราะว่ามันใกล้ถึงจุดสุกงอมแล้วนะครับผม ใกล้ถึงจุดแตกหักกันแล้วนะครับผมสำหรับ BROOK นี่ ก็คือ ผมก็พยายามไปหาข่าวเข้ามานะครับผม ก็เห็นอยู่ 2-3 รายการนะครับผมที่เขามี ที่เขามาสัมภาษณ์นะครับผมผู้บริหารของ BROOK เนี่ย ก็คล้ายๆกับ ไปให้รายการเขาโปรโมทนะครับผม แนวทางการดำเนินงานของบริษัทตัวเองนะครับผมเพื่อสร้างความมั่นใจกับผู้ถือหุ้นเนาะ ที่ผมจับใจความได้นะครับผม ถูกน้อยผิดมากอะไรยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับผมคือเขาพยายามกำลังจะบอกว่าที่เขาเข้าไปลงทุนในคริปโตเนี่ย เพื่อที่จะมี connection นะครับผม connection อะไร เพื่อคือธุรกิจเดิมเขาเนี่ย มันเป็นธุรกิจทางด้าน ที่ปรึกษาทางด้านการเงินนะครับผม เนาะ เขาบอกว่าเขาเข้าไปซื้อคริปโตเนี่ยเพื่อที่จะมี connection เพื่อที่จะ ได้มีช่องทางในการเข้าไปเป็นที่ปรึกษาทางด้าน สินทรัพย์เกี่ยวกับคริปโตเนี่ยครับคือใครมีปัญหาพวกนี้คือเขาก็อยากที่จะ ธุรกิจเขาเนี่ยมันก็จะได้ connect ไปต่อนะครับผมทางสายงานนี้เนาะ เขาก็พยายามอธิบายประมาณนี้นะครับผม ซึ่ง บรรยากาศของตลาดคริปโตปัจจุบันนี้ค่อนข้างที่จะแย่มากครับ sentiment มันไม่ดีนะครับ เพื่อนๆ คือ แผนที่เขา กำลังทำอยู่ตอนนี้นะครับผม มันก็ค่อนข้างที่จะยังจับต้องไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่นะครับผม เนาะ ถึงแม้เขาจะบอกว่าเงินที่เขาเข้าไปลงทุนในคริปโตเนี่ยไม่ใช่เงินที่กู้มานะ มันเป็นเงินแค่ส่วนหนึ่งของธุรกิจของเขาเท่านั้นเขายังไม่ได้ขาดสภาพคล่องอะไรเลยนะครับผม ยังคงจ่ายปันผลได้ ก็ล่าสุดนะครับผมปันผลก็ไม่ย่อนะครับผมไม่ย่อลึกนะครับผม นะสำหรับ BROOK แต่หลังๆมาก็ค่อนข้างที่จะเสี่ยวนะครับผมเหมือนกับไม่มีแรงนะครับผม สำหรับ BROOK เดี๋ยวผมให้ไปดู Bid Offer นะครับผม Bid Offer จันทร์ถึงพฤหัสย้ำว่าจันทร์ถึงพฤหัสนะ 0.53 0.52 เนี่ยผมก็มีโอกาสได้ดูนะครับผม คือเขาเนี่ยคือฝั่ง bid นะครับผม โดยเฉพาะ 0.52 เนี่ยเขาค่อนข้างที่เอาขวางไว้เยอะมากนะครับผม8 9 ล้าน 10 ล้านอัพนะครับผมขวางไว้จนกระทั่งถึงวันศุกร์ ต้องบอกว่าบิดเนี่ยมันโบมากๆเลยนะครับผมก็กังวลว่ามันจะหลุดไหมนะมันจะหลุดไหมนะนะครับผม แล้วก็มาจบอยู่ที่ 0.52 นะครับผมก็ได้เห็นกันชัดๆอยู่แล้วว่าท้ายตลาดเนี่ยคือเขาโยนของออก นะครับ คือเขาก็กังวลว่าวันจันทร์เนี่ยตลาดมันจะเป็นยังไงนะครับผมไม่ค่อยมีใครกล้าห่อนะครับ กลับมาที่กราฟนะครับผม ก็ คือดู indicator RSI นะครับผมก็ยังดูดีอยู่นะครับยังคงอยู่ในเกมราคาก็ยังคงอยู่ในกรอบนะครับ 0.51 แล้วก็ 0.57 ที่เรา ให้ไว้ยัง sideway อยู่ในกรอบนี้นะครับผม MACD ตอนนี้ก็ทับกันอยู่ที่บริเวณลบ 0.01 นะครับผม แต่ว่า ADX นะครับผมเขาบอกว่า โอ้หมดเลยนะครับผมค่อนข้างที่จะอ่อนแรงมากๆ แต่มันก็เป็นในรูปแบบ sideway เนาะMoney Flow Index นะครับผมนี่ก็ไหลลงเลยนะครับผม นะเงินมันไหลออกนะ <laughs> นะครับผม ก็พยายามใช้ indicator หลายๆตัวนะครับผมมาชี้วัดเนาะ ก็ยังอยู่ในกรอบแล้วก็ต้องรอลุ้นต่อไปสำหรับ BROOK นะครับผมก็ประมาณนี้เนาะ ถ้าหลุด 0.51 ก็ 0.48 0.46 เลยนะครับผมสำหรับ BROOK นะครับ ก็รอเก็บได้เลย แต่ผมว่าถ้าลงมาก็น่าจะเป็นแบบ panic sell เนาะลงมาแตะปุ๊บอาจจะมีการซื้อกลับขึ้นนะครับผม ก็อย่างที่เห็นนะเนี่ยกลาง volume by price เนี่ยทุนส่วนมากก็มากองบริเวณบาท2ตังบาท9ตังเลย แล้วแถวคือถ้าคนอยู่ข้างบนเนี่ย เขาก็อาจจะถอดใจก็อาจจะมีคัดกลางทางแล้วบ้าง หรืออาจจะถัวจนมันออกไม่ได้นะ คือมันติดสูงเกินเนาะ นะครับผมเพราะฉะนั้นราคาบริเวณนี้นะครับผมก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับผมหลายๆคนเขาอาจจะมีการ เข้ามาถัวเฉลี่ยเพื่อรอแก้เกมนะครับผมเนาะ มันคงไม่มีอะไรแย่ไปมากกว่านี้แล้วมั้ง ผมมองว่า BROOK นะครับผม นะครับ RSI ก็ทำ Divergence มาสวยสักขนาดนี้นะครับผมเด้งสวยๆให้เห็นสักทีคงจะชื่นใจนะครับผมสำหรับ BROOK โอเคไปต่อที่ TTB ต้องบอกว่าเสียวแล้วนะครับผมสำหรับ TTB เนาะหลังจากที่ร้อนแรงขึ้นมานะครับผมวันที่25นะครับผมนะโลเขาอยู่ที่ 1.25 นะครับผมไฮอยู่ที่ 1.32 ต้องบอกว่าร้อนแรงนะครับผม แต่เขาขึ้น XD วันที่ 5 ก็คือวันจันทร์นะครับผม ก่อนขึ้น XD เนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามีการเทของนะครับผมซูมเข้ามา เทของเขาย่อลงไปลึกสุดถึงบริเวณ 1.24 ก่อนที่จะมีการซื้อกลับบริเวณ 1.26 นะครับผม ก็ยังคงว่าเนื้อหอมอยู่นะครับผมสำหรับ TTB เนาะ ก็ยังคงมีการซื้อกลับนะครับผมแต่ MACD เนี่ยใน Time Frame Day เนี่ย ตอนนี้นะมันแคบแล้วนะครับผม ตอนนี้มาทับกันอยู่บริเวณ 0.02 นะครับผมRSI เนี่ยมีการย่อลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับผมก็เพราะว่าราคาเขาย่อลงเนาะ ถอยออกมาไกลๆ เขาก็ยังคงอยู่ในรันเวย์ sideway up นะในกรอบสีขาวอยู่นะครับผม คือก็ลุ้นนะครับผมลุ้นเนี่ยหลุดมาแล้วทีนึงเนี่ยไอ้ 1.25 เนี่ย แต่เขาก็ยกกลับขึ้นได้ภายในวันนั้นก็ให้อภัยนะครับผม ก็หวังว่า TTB นะครับขึ้น XD แล้วจะ คือต้องบางทีคนที่เขามีสิทธิ์ XD แล้วเขาก็มีอาจจะมีการ take profit เนาะ สำหรับที่แบบเขามาห่อตั้งแต่บริเวณเนี้ยXD นะครับผมสิทธิ์ปันผลก็ได้แล้วนะครับผมส่วนต่างราคาก็ได้แล้วเนาะเขาห่อบริเวณนี้มันขึ้นมาตั้งไกลแล้วเนี่ย ก็อาจจะมีการ take profit นะครับผมเนาะแต่ถึงอย่างนั้นอย่างนี้นะครับผม 1.25 ก็ต้องยืนให้ได้นะครับผมอย่างเลวร้ายนะครับผม 1.21 นะครับสำหรับ TTB เนาะต้องรับให้อยู่นะครับ ดูเดือดครับหุ้น 2 ตัวนี้ผมถึงได้มาอัปเดตต่อนะครับผมอาทิตย์หน้าลุ้นกันนะครับผม เนาะ สำหรับ TTB แล้วก็ BROOK นะครับผมโอเค สิ่งที่ผมกำลังพูดคุยแล้วก็นำเสนออยู่นี้นะครับผมนี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับผมไม่ได้แนะนำหรือชี้นำเพื่อนๆนั้นซื้อขายหุ้น 2 ตัวนี้แต่อย่างใด การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนด้วยนะครับผม สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีข้อมูลเกี่ยวกับ Fundamental ของเขาก็สามารถมาแชร์กันได้ใต้คลิปนะครับจะได้เป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนักลงทุนด้วยกันนะครับผมเราจะได้อยู่ในตลาดหุ้นนี้ไปด้วยกันนานๆนะครับผม นะแล้วก็ขอความกรุณาแล้วก็กราบวิงวอนอีกครั้งหนึ่งนะครับผมยังไงซักก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ กด Subscribe ไว้เลยหุ้น2ตัวนี้ผมมาอัปเดตต่อแน่นอนนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนสุดท้ายท้ายสุดนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ